น่ากลัวแบบหนังผียังไงนะเนี่ยความรู้สึกอย่างนี้ อยู่ข้างในเหรอ หลอกจริงนะ
Be careful.
แอคจากหนังผีนะครับ เนี่ยฮะอาการจากการดูหนังผี
ยังยังยังจิตตกอยู่
สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่กับ Big Napat Viral Story นะครับผม วันนี้นะครับมาอยู่ในงาน gala premiere ของ The Circle of Death นะฮะหรือว่ากระชากลากโคตรนะครับผม เป็นหนังผีที่เรียกว่ามาจากมองโกเลียนะครับผมมาพร้อมกับนักแสดงนำด้วยนะฮะ ก็ได้มีโอกาสมากระทบไหล่แล้วก็ฟังทีมผู้สร้างพูดถึงการทำหนังเรื่องนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นงานเปิดตัวที่คึกคักมากเลยครับเพราะว่ามีผู้คนมามากมายเออเออเรียกได้ว่าแบบเฮ้ยไม่ทันดูก็รู้สึกกลัวแล้วโปสเตอร์เนี่ยหลอนมากนะทุกคนเออมีผีแบบผู้หญิงน่ากลัวเหมือนธี่หยดด้วยอ่าเดี๋ยวมารีวิวเต็มๆว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังดูจบ เคยไหมทุกคนอยากจะนอนแต่นอนไม่ได้เพราะก็กลัวตายเออ นี่คือหนังที่ผมไปดูมานะครับแล้วบอกเลยว่าสยองมากทุกคนไม่ใช่ Don't Sleep มึงนอนมึงตายนั่นแต่ว่านี่คือหนังมองโกเลียนะทุกคน คือเรียกได้ว่าแบบตั้งแต่เปิดเรื่องมานะฮะคือแบบว่ามันหลับไม่ได้ตัวละครแบบว่ามีความกังวล เพราะว่ากลัวอะไรบางอย่างจะมาทำร้ายนะฮะเออ มันเกิดขึ้นจริงๆนะฮะเพราะว่ามันเริ่มมาจากการที่ตัวละครตัวหนึ่งนะฮะไปสร้างกรรมมาไว้นะฮะคือไปทำให้คนอื่นถึงแก่ความตายนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะคือพอตัวละครนั้นพยายามจะหนีอ่ะเออหนีจากความผิดตัวเองอะไรเงี้ยนะฮะ สิ่งนั้นก็เลยกลายมาตามล่าแล้วไม่ได้ล่าแค่เขาคนเดียวนะล่าทั้งครอบครัวเลยจ้ะเออนี่เลยกลายเป็นที่มาของหนังที่ชื่อว่า กระชากลากโคตรหรือว่า The Circle of Death นั่นเองนะฮะนี่คือหนังมองโกเลียเรื่องแรกที่ผมได้ดูมาแล้วบอกเลยว่าโอ้โหมีความสยองแล้วก็ซีนต่างๆเนี่ย scene design คือมันเรียกได้ว่าแบบโอ้ว้าวอยู่เหมือนกันนะเออนะฮะมีความแบบว่าเกินความคาดหมาย ต้องบอกเลยว่ามี ห้า ข้อที่ผมว่าเฮ้ยน่าสนใจเลยนะฮะอันดับแรกเลยนะฮะคือว่าการสร้างความสนุกของเขาเนี่ยนะฮะมันจะมีการที่เล่าด้วยซีนต่างๆ โดยที่มันอาจจะมีฉากชวนช็อกชวนเซอร์ไพรส์มีความเหวอออกมาในแบบที่เฮ้ยหนังผีไทยไม่กล้าทำแน่นอนอ่านะฮะฉะนั้นต้องไปดูว่ามันจะเล่ายังไงนะฮะข้อที่สองคือหนังเปิดมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะนะฮะเรียกได้ว่าแบบโชว์ฉากต่างๆที่เกิดขึ้นเลยที่จะเป็นประเด็นสำคัญของเรื่องนะฮะฉะนั้นเนี่ยแค่ฉากแรกก็เข้าเรื่องแล้วนะฮะเรียกว่าน้ำไม่เยอะแต่ว่าเนื้อเน้นๆนะทุกคนและทำให้เราจะต้องจับตานะฮะว่าเฮ้ยตัวละครในครอบครัวเหล่านี้นะฮะเขาจะรอดหรือเปล่านะฮะจะมีใครตายหรือว่าจะมีใครอยู่จนจบเรื่องอ่า ข้อที่สามนะครับผมเฮ้ยหนังมันดูง่ายดูสนุกแล้วมันยังมีการเรื่องของแบบว่าเห็น mood and tone ที่มันมีความต่างกันเพราะว่าหนังเรื่องนี้มีมาถ่ายที่เมืองไทยด้วยนะทุกคนนะฮะแล้วก็แบบว่าสามารถที่จะเล่าเรื่องว่าแบบเฮ้ยเขาเจอเรื่องที่มันลำบากใจในมองโกเลียมันมากมาย เรื่องวิญญาณตามล่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็เลยได้ว่าแบบพยายามมาแก้คุณไสยที่เมืองไทยนะฮะเออพร้อมๆกับมีการแบบว่าเล่าเรื่องเมืองไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยนะครับผมมีเรื่องของตัวละครสองสัญชาติที่มา co กันซึ่งเรียกได้ว่านี่คือการ co-production ครั้งสำคัญระหว่างไทยและมองโกเลียเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะเล่าตัวละครที่แบบเฮ้ยน่าสนใจ แล้วมีซีนที่แบบว่าชวนช็อกเกิดขึ้นในเมืองไทยด้วยนะทุกคน เออนะฮะ แล้วผมอะชอบตรงที่ว่ามันมีความ contrast ระหว่างแบบมองโกเลียที่มันเป็นประเทศที่มันมีความหนาวเย็นเนาะ มันจะมีความเย็นเยือกชีวิตที่มันมีความแบบเฮ้ยมันร้อนรนแต่ว่ามันดูมีความแบบเย็นชืดอะเออนะฮะ มันจะมีความเลือดเย็นบางอย่างเกิดขึ้นนะฮะ พอมามาเมืองไทยเนี่ยมันก็จะเป็นเมืองร้อนถูกป่ะฮะ ฉะนั้นมันก็จะมีสี contrast ที่มันจะมีความเป็นเออดูมีความร้อนรนร้อนรุ่มนะฮะ เออจนไปถึงช่วงท้ายเรื่อง ถึงแม้ว่ามันจะกลับไปในพื้นที่ที่แบบว่าเฮ้ย landscape ที่มันหนาวเย็นเห็นภูเขา ตัวละครเนี่ยจะต้องฟันฝ่าหิมะ เออนะฮะ เออถึงแม้ว่ามันจะแบบใจมันเร่าร้อนแค่ไหนเนี่ยนะฮะ มันมีความแบบโอ้โหใจร้อนสุดๆ แต่ว่ามันต้องอยู่ท่ามกลางหิมะที่หนาวเย็นนะผมชอบซีนในช่วงท้ายมากเลยคุณต้องไปดูเองนะเพื่อที่จะไปงานเดินแบบแคทวอล์กอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผู้สร้างตั้งใจหรือเปล่านะ แต่ว่าในช่วงท้ายของเรื่องเนี่ยเราจะเห็นฉากไคลแม็กซ์ที่มันจะเป็นโทนสีไฟนะฮะ มันจะมีความร้อนแรงจริงๆ ถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นในมองโกเลียก็ตามนะครับผม ก็ต้องไปดูเองนะว่ามันจะต้องเอาชนะอุปสรรคต่างๆยังไงนะครับ ซึ่งไอ้ landscape ของมันเนี่ยมันก็จะช่วยเล่าเรื่องในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อที่ สี่ ครับผมงาน makeup เทคนิค ซี จี เนี่ยเรียกได้ว่ามีความจริงจังมาก ที่โดดเด่นเป็นพิเศษคือตัว makeup ของตัวละครเอกนะฮะเออเรียกได้ว่าแบบอู้คือดูแล้วแบบเออเขาจะต้อง makeup ฉากทุกฉากเลยเนาะเพราะว่าเวลาเขาออกมาแต่ละฉากเนี่ยเฮ้ยมันต้อง makeup อ่ะเออซึ่งเรียกได้ว่าเขาทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะทำให้มันมีความน่ากลัวแล้วตัวละครเนี่ยมันก็จะมีความเหมือนกับ เห็นถึงความที่เอ่อด่างพร้อยในชีวิตอ่ะเออเป็นจุดที่มันเป็นปมบางอย่าง ซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่ปมในจิตใจไงแต่ว่าแค่แบบรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันก็ส่งผลแล้วต่อตัวความมั่นใจของเขาหรือว่าเฮ้ยวิธีคิดของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเผชิญเรื่องราวที่มันหนักหนาจริงๆนะครับและข้อสุดท้ายครับข้อห้านะครับผมอยากให้ไปดูในโรงนะครับเพราะว่า sound ต่างๆนะฮะงาน sound งานตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเรียกได้ว่ามันจะเพิ่มความน่าตื่นเต้นมากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะยิ่งนะฮะการที่ได้ไปเห็นอ่าฉากสวยๆ location ต่างๆ ในมองโกเลียด้วยนะฮะรวมถึงในประเทศไทยเองเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้เราได้สัมผัสถึงประสบการณ์ที่เราจะเหมือนโดนอะไรบางอย่างตามล่าเหมือนกันเราเป็นสมาชิกในครอบครัวนะก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรที่มาทำร้ายเราหรือเปล่าทำให้เราเนี่ยไม่สามารถนอนได้เออนะฮะมันเลยเป็นเหตุผลอย่างซึ่งคุณต้องไปดูตั้งแต่เริ่มจนจบนะฮะฉากแรกกับช่วงท้ายเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกันบางอย่างนะฮะที่จะเห็นว่าเฮ้ยคือมันไม่สามารถที่จะหนีความเป็นจริงได้แล้วอ่ะนะฮะเออคือแค่หนีครั้งเดียวหนีจากเรื่องที่มันดูเหมือนเป็นเรื่องขี้ประติ๋วอ่ะนะฮะแต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากๆอ่ะเออนะฮะแต่ว่าคุณไม่สามารถที่จะหนีได้เพราะว่าสิ่งนั้นมันจะไล่ล่าไล่ล่าชนิดที่ว่าเราไม่สามารถที่จะหลีกหนีความจริงได้ต่อให้คุณจะหลับฝันไปเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะหนีได้อยู่ดีนะครับผมฉะนั้นเนี่ยคุณต้องไปดูเองนะฮะว่ามันจะตามมาแล้วมันจะน่ากลัวแค่ไหนนะครับแต่นี่คือหนังที่น่ากลัวมากครับคือน่ากลัวระดับที่มันทุบทุกสถิติของมองโกเลียเลยก็ว่าได้นะฮะคือภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะฮะฉายในมองโกเลียถึงสี่เดือนเลยนะทุกคนแล้วเรียกได้ว่าทำรายได้สูงสุดเป็นประวัติการของมองโกเลียแล้วก็กวาดรางวัลถึงสี่รางวัลนะฮะจากเทศกาลภาพยนตร์ อูลานบาตอร์นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในมองโกเลียเลยนะครับก็อยากให้ไปดูกันนะฮะหนังจะเข้าฉายวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับนี่คือหนังที่เรียกได้ว่ารับเสียงวิจารณ์อย่างล้นหลามจากมองโกเลียนะครับผมแล้วเรียกได้ว่าอยากจะให้คนไทยได้ลองสัมผัสประสบการณ์ดูนะฮะถึงแม้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยสำหรับผมมันจะมีความโอ s สกูอยู่บ้างนึกถึงหนังผีไทยสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณดูไปเรื่อยๆคุณจะพบว่า execution ที่หนังมันให้เราซีนต่างๆที่หนังมันมอบให้เฮ้ยเออมันกล้าได้กล้าเสียเฮ้ยมันบ้าว่ะอะไรเงี้ยลุกบ้าของมันเนี่ยนะฮะถือว่ามันมีความแบบ เรียกได้ว่าจัดเต็มเหมือนกัน นี่คือเรื่องราวของความสยองขวัญที่เรียกได้ว่าเอาครอบครัวหนึ่งไปผูกพันกับโชคชะตาบางอย่างนะฮะที่เขาไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ทุกคนเออแล้วยังมีตัวละครของคนไทยที่รับบทโดยแม็กกี้อาภาที่เป็น เอ็ม วี พี ของเรื่องนี้ด้วยนะฮะส่วนตัวเนี่ยดีใจนะครับผมที่ได้เห็นโปรเจกต์อย่างนี้นะฮะมาฉายในประเทศไทยนะครับเพราะว่าเฮ้ยผมเองก็ไม่มีโอกาสได้ดูหนังมองโกเลียมาก่อนแล้วก็การได้ดูหนังมองโกเลียรอบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเราได้ทำความเข้าใจแล้วก็รู้จักวัฒนธรรมของเขามากขึ้นนะถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในที่ที่มันหนาวเย็นเราอยู่ในพื้นที่ที่มันมีความโซนร้อนใช่ป่ะฮะแต่ว่าเฮ้ยเวลาเขาเจอความทรมาทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ยการมีความหวังมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่มันจะทำให้มีชีวิตรอดก็ว่าได้เนาะฉะนั้นเนี่ยการต่อสู้หรือว่าเรื่องของไสยศาสตร์ หรือเรื่องของการมีกงกรรมกงเกวียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแบบเวรกรรมหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีความแบบมีความใกล้เคียงกันบางอย่างที่เราจะสามารถ relate ได้นะฉะนั้นเชื่อว่าถ้าคนไทยดูเนี่ยเป็นหนังที่ดูไม่ยากดูแล้วแบบเข้าถึงคนไทยได้แน่นอน แต่อยากให้เปิดใจไปดูกันก่อนนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่คุ้นชินว่าเฮ้ยหนังมองโกเลียมันจะเป็นยังไงว่ามันจะดูยากมันจะ art หรือเปล่านะแต่ผมบอกเลยว่าไม่ดูไม่ยากเลยแล้วยังดูสนุกได้ด้วยนะฮะฉะนั้นก็ไปดูกันในโรงภาพยนตร์นะฮะนี่คือหนังอีกหนึ่งเรื่องนะที่เราคิดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะในการปักธงนะฮะที่จะทำให้เราได้เห็นหนังมองโกเลียมากขึ้นมาฉายในประเทศไทยนะครับผมเราจะได้เห็นหนังอีกแนวหนึ่งนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นหนังเอเชียเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเฮ้ยมี character เป็นของตัวเองนะครับผมอ่ายังไงก็ไปดูกันนะฮะใครไปดูแล้วก็มาเมาส์มอยกันได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ